เจาะลึกตัวละครสายแท้งของเกม Silver and Blood เลือกแท้งยังไงให้เข้าและเหมาะกับทีมเรามากที่สุด แท้งแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากเติมเกมราคาถูก เติมไว เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และปลอดภัย 100%ผมขอแนะนำ TGS เติมเกมช็อปครับ ใครอยากจะเติมเพชร เติมเหรียญ เติมกาชาเกมที่เพื่อนๆเล่นนะครับผมสามารถทักไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทักไปได้เลยทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทักไปสอบถามรายละเอียดเกมที่เพื่อนๆอยากจะเติมได้เลยนะครับผมเติมเกมราคาถูกตลอด 24 ชั่วโมงกับร้าน TGS เติมเกมช็อปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว MVIP ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Lavilus กับเกม Silver and Blood กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ผมปล่อยคลิปไกด์การเลือกสาย support ไปนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีเพื่อนๆช่องแชทหลายคนเนี่ยอยากจะให้ผมทำไกด์สายอื่นเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะทำไกด์สายแท้งต่อมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ของสายแท้งตัวละคร SSR เท่านั้นนะครับ ว่า skill แต่ละ skill ของแต่ละตัวละครที่เป็นสายแท้งเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วตัวไหนเนี่ยเก่งยังไงบ้าง และเหมาะกับทีมแบบไหนบ้างนะครับผมเลือกแท้งยังไงให้เหมาะกับทีมตัวเองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วก็มาสรุปหลังจากที่อธิบายแต่ละตัวละครเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยฮะเข้ามาที่บริพารนะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่เนาะก็จะเห็นแท้งที่ผมไม่มีด้วยนะครับกดมาที่สายแท้งเลย จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัว SSR สายแท้งในปัจจุบันนะครับจะมีอยู่แค่ 5 ตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วผมบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี้ยสายแท้งทั้ง 5 ตัวมีความเก่งกาจเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแท้งตัวไหนนะครับทุกตัวสามารถใช้งานได้ใน patch ปัจจุบันทั้งหมด เอาจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งเจสเทลที่เป็นระดับ SR ผมก็มองว่ายังเก่งและใช้งานได้ดีอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดในระดับ SSR อย่างเดียวเนาะจะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไป นะครับ แล้วก็ไกด์การอธิบาย skill สาย Tank ในรอบนี้นะครับจำนวนตัวเลขที่เพื่อนๆเห็นไม่ว่าจะเป็นจำนวน heal ของอิกดาซิล damage ของอาร์มี่หรือว่า damage ของฟรีดิส damage ของตัวละครต่างๆ ที่มันได้เขียนเป็น mark สีส้มๆไว้ครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้อ้างอิงจากแกลเลอรี่เนาะแกลเลอรี่เนี่ยมันจะเป็น skill level 10 ซึ่งเป็น skill ที่เลเวลตันแล้วนั่นเอง เพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยโหถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวนั้นตัวนี้มา damage มันจะแรงเท่านั้นเท่านี้ตามที่คลิปที่ผมได้อ่านไป ผมต้องบอกไว้ก่อนเลย mark ตัวใหญ่ๆเลยนะว่า อันนี้เป็นเพียงคำอธิบายแล้วก็ไกด์แนวทางในแกลเลอรี่เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้อาร์มี่ร่างล้ำโลกมาหรือว่าจะเป็นฟรีดิสหรือว่าเบลล่าที่ทำ damage จากหุ่นอะไรเงี้ย damage มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากแกลเลอรี่ที่เลเวล skill มันตันแล้วนะครับ damage หรือว่าความหนาของโล่มันอาจจะน้อยกว่าปกติตาม level skill ที่เราอัพนั่นแหละนะครับอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ฟังไว้เป็นไกด์และเป็นแนวทางของ skill และการสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่ว่าในส่วนของจำนวนและตัวเลขเนี่ยมันใช้ไม่ได้ 100%นะครับ เพราะว่า skill มันตันอยู่แล้วนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นสายแท้งที่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมเก่ง และครบเครื่องที่สุดและหายากที่สุดเช่นกันนะครับอาร์มี่ร่างล้ำโลกครับผมอาร์มี่ร่างล้ำโลกนะครับเป็นตัวระดับบรรพบุรุษที่เป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดในความคิดของผมในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตัวของอาร์มี่เองเนี่ยสามารถทำได้ทั้งลด damage นะครับทำได้ทั้ง damage แล้วก็ทำได้ทั้ง stun ในตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู skill กันเลยนะครับว่าอาร์มี่ร่างล้ำโลกเนี่ยมีความสามารถพิเศษหรือว่าความเก่งกาจยังไงบ้างนะครับ มาที่พรสวรรค์กันก่อนเลยนะครับ มงกุฎแห่งแลนดิสนะครับ หากมีวิญญาณแลนดิส 1-2 ตนนะครับ จะลด damage เวทที่ได้รับลงเล็กน้อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าหากมีวิญญาณแลนดิส 3 ตน จะได้รับลด damage ลงถึงขั้นปานกลางเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการลด damage เวทค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าวิญญาณแลนดิสคืออะไรนะครับ วิญญาณแลนดิสคือตรง skill พิเศษของตัวอาร์มี่เลยนะครับ จะเป็นพระราชโองการของกษัตริย์หลุดบัลลังก์นะครับ ความสามารถก็คือ skill นี้จะทำงานทุกๆการโจมตีปกติ 2 ครั้ง สร้างจิตวิญญาณแลนดิสที่ไม่สามารถถูกเลือกเป็นเป้าหมายได้ขึ้นใกล้ๆตัวเอง 1 ตนสูงสุด 3 ตน และจิตวิญญาณแลนดิสเนี่ยแต่ละตนจะสามารถโจมตีใส่เป้าหมายด้วย damage กายภาพถึง 450%แล้วก็ฟื้นฟู HP เท่ากับ damage ที่สร้างอีกต่างหากนะครับผมนั่นหมายความว่าตัววิญญาณแลนดิสที่ถูกเสกออกมานะครับจะไม่สามารถถูกทำลายได้ และยังไม่พอยังสามารถทำ damage กายภาพ 450%ยังไม่พอฟื้นฟู HP เท่ากับ damage ที่สร้างอีกนะครับ แค่ skill พิเศษของอาร์มี่ล้ำโลกอย่างเดียวเนี่ย ก็เก่งมาก ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ultimate ที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าอาร์มี่กันเลยดีกว่าครับ ultimate นะครับ ความฝันแห่งแอตแลนติสนะครับ ผมใช้ค่าคอร์สอยู่ที่ 4 นะครับ จะทำการแปรรูปจิตวิญญาณแลนดิสที่อยู่ใกล้เคียงให้กลายเป็นร่างลวงแลนดิสที่โอบล้อมอาร์มี่เอาไว้นะครับ แล้วก็จะทำให้อาร์มี่ได้รับลด damage ทั้งหมดปานกลาง 12 วินาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะทำการปลดปล่อยคลื่นพลัง และจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun หรือว่ามึนงง และถูกกระแทกให้ถอยหลังไปอีกนะครับ สร้าง damage กายภาพถึง 1,200% แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะที่โดนนะฮะ แล้วก็ reset เป้าหมายของทั้งอาร์มี่แล้วก็ศัตรูโดยรอบทั้งหมดเลยนะครับ โห ค่อนข้างโหดมากๆเลย คือสรุปง่ายๆ คือ ulti เนี่ยจะแปรรูปตัววิญญาณแลนดิสทั้งหมดให้กลายเป็นร่างลวงนะครับ แล้วก็มาล้อมรอบตัวอาร์มี่ไว้ทำให้อาร์มี่เนี่ยได้รับ buff ลด damage ทั้งหมดปานกลาง 12 วินาที ไม่พอยังสามารถปล่อย damage กระแทกและสามารถทำ stun ในวงได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงดูอวยหรือว่าดูชมอาร์มี่ร่างล้ำโลกมากๆ ตัวอาร์มี่ร่างล้ำโลกเนี่ยเป็นตัวที่ลด damage ให้กับตัวเองยืนได้นานทำ damage ก็ได้ heal ให้ตัวเองก็ยังได้เช่นกันครบจบในตัวเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีอาร์มี่ร่างล้ำโลกอยู่แล้ว สามารถนำไปใช้งานได้เลย เหมาะกับทุกทีมทุกสถานการณ์ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของอิกดาซิลนะครับ อิกดาซิลเนี่ยจะเป็นแท้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ อิกดาซิลสามารถรวบรวมเพื่อนคล้ายๆกับไอโอนาที่เป็น support ที่สามารถรวมเพื่อนไปอยู่ในจุดๆเดียวกันได้นะครับ อิกดาซิลสามารถทำได้และอิกดาซิลก็สามารถ heal ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill tank อย่างตัวอิกดาซิลหน่อยที่ว่าเป็นแท้งรวบรวมกับการ heal เนี่ยเป็นยังไงนะครับมาดูที่พรสวรรค์กันก่อนนะครับ หล่อเลี้ยงอิกดาซิลเนี่ยจะฟื้นฟูเลือด 3% ของ HP ที่เสียไปในทุกๆวินาทีเลยนะครับ ก็ประมาณว่าถ้าเกิดว่าอิกดาซิลโดน damage เนี่ย มันจะฟื้นฟูเลือดตลอดเวลาเลยทุก 3% ของ HP ที่เสียไปทุกวินาทีเลยนะครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วตรงตัวเนาะ ในส่วนของ skill พิเศษนะครับ บุปผากลางผืนทราย เมื่อการต่อกรเริ่มต้นหรือการต่อสู้เริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดว่า HP ของพันธมิตรที่อยู่ด้านซ้ายและขวา หรือด้านหลังของอิกดาซิลลดลงต่ำกว่า 70% เป็นครั้งแรก พวกเขาจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 20% ของ HP สูงสุดของอิกดาซิลทันทีนะครับผมก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวซ้ายขวาหลังของอิกดาซิลแล้วเลือดลดต่ำกว่า 70% เลือดของพวกเขาเหล่านั้นในทีมเนี่ยจะถูกฟื้นฟูขึ้นมาเลย 20% ของ HP สูงสุดของอิกดาซิลทันที แต่ว่า skill เนี้ยน่าจะทำงานได้แค่รอบเดียวนะครับผมหลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้มีการ heal เพิ่มอีกแล้วนั่นเอง เพราะว่ามันได้มีการเขียนไว้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำงานแล้วเนาะสำหรับตัวของบุปผากลางผืนทรายนะครับ ultimate ของอิกดาซิลนะครับลบล้างใช้ค่า cost อยู่ที่ 4 นะครับจะทำการย้ายพันธมิตรทั้งหมดในพื้นที่วงกลมที่เลือก แล้วก็สร้างถ้ำมรกตขึ้นมาอยู่ 8 วินาที พันธมิตรที่อยู่ในถ้ำมรกตจะได้รับ damage น้อยลง 35% และฟื้นฟู HP เท่ากับ 2% ของ HP สูงสุดของอิกดาซิลต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็จะเหมือนไอโอนาที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยคืออิกดาซิลเนี่ยสามารถย้ายเพื่อนไปรวมในจุดจุดเดียวกันได้ แต่ว่าตัวอิกดาซิลจะสร้างถ้ำมรกตและสามารถ heal พันธมิตรที่อยู่ในขอบเขตของถ้ำมรกตได้นั่นเอง แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับ damage น้อยลง 35%เอาจริงๆอิกดาซิลถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ skill ตรงไปตรงมามากเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของอิกดาซิลเนี่ยผมมองว่าอิกดาซิลไม่ใช่แทงที่สามารถยืนรับ damage ได้นานเหมือนแทงทั่วๆไปนะครับอิกดาซิลเนี่ยคล้ายๆตำแหน่ง tank support ซะมากกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะว่า ทุก skill ของอิกดราซิลจะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับลด damage ของตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลย สามารถลด damage ให้พันธมิตรในทีมก็จริง แต่ว่าต้องกด ultimate ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าอิกดราซิลไม่สามารถจะยืนไหวเนี่ยบางทีอิกดราซิลอาจจะไม่สามารถกด skill ไหนได้เลย หรือไม่สามารถ active skill ไหนได้ทันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีอิกดราซิลก็อาจจะลองเอาไปประยุกต์ใช้เป็นแท้งรอง หรือว่าใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่บางด่านเนี่ยอาจจะต้องใช้การ move บ่อยๆอ่ะอิกดราซิลค่อนข้างเก่งเลย แต่ว่าเรื่องความอึดความทนเนี่ยอาจจะสู้แท้งตัวอื่นไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นฟรีดิสนะครับฟรีดิสเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวแท้งตัวหนึ่งที่เน้นโล่เป็นหลักเลย แล้วก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการมาก เดี๋ยวผมจะพามาดู skill ของฟรีดิสกันก่อนว่าฟรีดิสเนี่ยทำงานยังไงบ้างนะครับ มาที่พรสวรรค์ก่อนเลยนะครับ ศักดิ์ศรีวิถีศักดิ์สูงนะครับ เมื่อได้รับโล่ป้องกันจะลด damage เวทที่ได้รับลงเล็กน้อย และไม่สามารถลบล้างได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือเมื่อได้รับโล่ป้องกันนะครับก็จะลด damage เวทที่ได้รับลงเล็กน้อยแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่สามารถถูกลบล้างได้นั่นเองนะครับ ฟรีดิสก็จะเหมือนได้รับ buff เนี้ยตลอดเวลาสำหรับ skill พิเศษนะครับก็จะเป็นตาต่อตา จะทำงานทุกๆการโจมตีปกติ 4 ครั้งนะครับ ซึ่งการโจมตีปกติใส่เป้าหมายเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพถึง 225%มอบโล่เท่ากับ 20%ของ HP สูงสุด คงอยู่เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผม อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนเดิมครับ โจมตีปกติ 4 ครั้งสร้าง damage กายภาพ แล้วก็มอบโล่เท่ากับ 20%ของ HP สูงสุดนะครับ โล่จะอยู่เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ เอาจริงๆ โล่ของฟรีดิสเนี่ยแค่ skill พิเศษสำหรับผมเนี่ยก็ 20%ของ HP สูงสุดก็ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของฟรีดิสเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัว Ultimate อีกด้วยนะครับ Ultimate คือกับดักมรณะนะครับ ใช้ค่า cost เพียงแค่ 3 เท่านั้น จะสร้างโล่เท่ากับ 65%ของ HP สูงสุดเป็นระยะเวลา 12 วินาที พร้อมสร้าง damage กายภาพ 450%แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่รอบวงของผู้ร่ายนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกครับฟรีดิสจะเป็นตัวแท้งที่เน้นโล่ ไม่ว่าจะเป็น skill พิเศษก็จะเป็นโล่ skill พรสวรรค์ก็จะไป X กับโล่ได้ลด damage เวทเพิ่มขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ skill กับดักมรณะอย่าง skill ultimate ที่ใช้ค่า cost ค่อนข้างน้อยเนี่ยใช้แค่ 3 เอง ก็จะเป็นการสร้างโล่ที่ค่อนข้างหนามากๆ แล้วก็สร้าง damage กายภาพที่พอใช้ได้นะครับให้กับศัตรูที่อยู่ในวงโดยรอบเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีฟรีดิสอยู่แล้วเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าฟรีดิสเนี่ยจะเป็นตัวที่ขาค่อนข้างแข็งมากๆนะครับเพราะฟรีดิสเนี่ยเน้นโล่เป็นหลัก แต่ว่าถึงจะแข็งแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าโดน damage หนักมากๆเนี่ยตัวของฟรีดิสเองก็อาจจะยืนลำบากอยู่ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่ายืนค่อนข้างนานกว่าแท้งหลาย ๆ ตัวนะครับเพราะว่าฟรีดิสเนี่ยโล่แน่นมากๆ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ spam ultimate โล่ได้บ่อยๆ จากตัวค่า cost ที่มันใช้แค่ 3 เนี่ย โล่ก็จะค่อนข้างหนามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟรีดิสเนาะเป็นแท้งสายโล่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากจะได้แท้งสายโล่อื่นๆสักตัวฟรีดิสก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคำตอบ แล้วก็ตอบโจทย์นะครับแถมค่า cost เนี่ยใช้แค่ 3 เองนะครับไม่ไปกิน cost ตำแหน่งอื่นด้วย น่าใช้พอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวของฟรีดิสมาถึงตัวต่อไปนะครับผมตัวรองสุดท้ายของแท้งสาย SSR ก็คือเบลล่านั่นเองเบลล่าเนี่ยเป็นแท้งแจกฟรี ช่วงเกมเปิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ quest ครบ 7 วัน หรือทำ quest จนแต้มถึงเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถได้รับเบลล่าฟรีเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในแท้งที่ผมใช้เป็นแท้งหลักของทีมในปัจจุบัน เป็นแท้งระยะกลางสายอัญเชิญนะครับผมหน้าตาน้องน่ารักแบบนี้เป็นแท้งยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู skill กันนะครับ มาเริ่มมาที่พรสวรรค์ก่อนเลยนะครับ PH Sobo Covenant อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้แปลไทยหรือยังไงนะครับ แต่ว่าพรสวรรค์เนี่ยคือทุกๆ 2 วินาทีนะครับ พันธมิตรที่อัญเชิญมาจะได้รับการฟื้นฟู HP เท่ากับ 5%ของ HP สูงสุดของเบลล่านั่นเอง อันนี้ก็ตรงตัวเบลล่าเป็นแท้งสายอัญเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill พิเศษที่สามารถอัญเชิญได้ หรือว่าจะเป็น skill ulti เนี่ยที่ต้องอัญเชิญจอยผู้ตระหนีเนี่ยก็จะทำให้ได้รับการฟื้นฟู HP เท่ากับ 5%ของ HP สูงสุดของเบลล่าทุก 2 วินาทีนั่นเองนะครับ skill พิเศษนะครับงานแฟนซีของมิวนะครับผมเมื่อการต่อกรหรือว่าการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับเบลล่าจะอัญเชิญหุ่นเชิดที่มีชีวิต 2 ตัวทุกๆ 8 วินาที และหุ่นเชิดจะอยู่เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับหุ่นเชิดเหล่านี้จะมีพลังโจมตี 68%และป้องกัน 68%ของ HP เบลล่าพร้อมกับทั้งกลายเป็นเป้าหมายของศัตรูนะครับ อันนี้ก็เบลล่าเนี่ยหลังจากเริ่มต่อสู้เบลล่าจะอัญเชิญหุ่นเชิด 2 ตัวเนี่ยจะเป็นน้องคลานไป 2 ตัวคลานเข้าไปข้างหน้าศัตรูเลยนะครับ หุ่นเชิดเนี่ยจะถูกอัญเชิญ 2 ตัวทุก 8 วินาที แล้วหุ่นเชิดจะอยู่เป็นเวลา 20 วินาทีนั่นเอง หุ่นเชิดเหล่านี้จะสามารถโจมตีได้นะครับผม โดยจะมีค่าโจมตีและค่าป้องกันเนี่ยตาม HP ของเบลล่าเลย แล้วก็จะกลายเป็นแท้งให้กับเราด้วย คือศัตรูเนี่ยจะไปโฟกัสที่หุ่นเชิดที่เดินเข้าไปก่อนนะครับ นั่นทำให้การเปิด fight การต่อสู้เนี่ย การที่มีหุ่นเชิดของเบลล่าเดินขึ้นไปล่อเป้าก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจของศัตรูได้ดีทำให้เรามีเวลา set buff หรืออาจจะเซตสถานที่ในการเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่ม fight ต่อไปได้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ ultimate นะครับ Ballad ของ Joyce นะครับจะใช้ค่า cost หรือว่าค่า ultimate เนี่ยอยู่ที่ 5 ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จะอัญเชิญจอยส์ผู้ตาหนีนะครับไปยังตำแหน่งที่เลือก และจะสร้าง damage เป็นเวท 816%ของเบลล่าแก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในวงนะครับพร้อมกับติด stun เป็นเวลา 1 วินาที และกลายเป็นเป้าหมายนะฮะจอยจะสืบทอดค่า status พื้นฐานของเบลล่ามา 80%เลย แล้วก็จะอยู่ในสนามเนี่ยนาน 15 วินาที แล้วก็จอยเนี่ยสามารถมีได้เพียงแค่ตัวเดียวในสนามนั่นเองนะครับ สรุปก็คือหลังจากที่อัญเชิญจอยส์ออกมาแล้วนะครับ จอยจะลงไปทำ damage ตุ้มวงเนี่ยมันจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ก็เป็น AOE เล็ก ๆ อยู่นะครับ ลงไปตุ้มลงไปเนี่ยจะทำ damage เวททีนึง แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun 1 วินาทีนะครับ ตัวจอยเองเนี่ยจะสืบทอดค่า status พื้นฐานจากเบลล่ามา 80%นะครับ แล้วจะอยู่บนสนาม 15 วิ เราไม่สามารถสแปมจอยเพื่อให้มี 2-3 ตัวได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจอยตัวแรกยังไม่ตายแล้วเรากดจอยตัวใหม่ลงไปเนี่ย จอยตัวต่อไปจะลงมาแทนตัวเก่าทันที แล้วตัวเก่าจะหายจากสนามไปทันทีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Ultimate ของเบลล่านั่นเองนะครับ เบลล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในแท้งที่น่าใช้มากๆนะครับ ที่ผมใช้เป็นตัวหลักอยู่เนี่ย เพราะว่าตัวของเบลล่าเองเนี่ยสามารถเอาตัวของหุ่นเชิดไปเป็นตัวล่อได้ก่อน อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถปล่อยหุ่นเชิดออกไป ได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกๆ 8 วินาทีเนี่ยเบลล่าจะอัญเชิญหุ่นเชิดแล้วหุ่นเชิดเนี่ยก็โจมตีได้ด้วยหุ่นเชิดก็อยู่ได้ค่อนข้างนานด้วยถ้าไม่ตายก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของจอยเองเนี่ยสามารถนำลงมาใช้ได้ในจังหวะสำคัญ อย่างเช่นศัตรูกำลังจะไล่ stun ใส่เราศัตรูกำลังจะไล่ skill สำคัญใส่ เราสามารถเอาตัวจอยเนี่ยลงไปใส่หัวศัตรูทำให้หยุดการไล่หรือขัดการไล่นั้นไว้แถมยังสามารถให้จอยเนี่ยเป็นแท้งให้กับเราได้ศัตรูจะหันไปสนใจจอยทันทีนะครับผมหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยอาจจะตีเบลล่าอาจจะตีพวกเราอยู่จอยลงไปปุ๊บเนี่ยจอยก็จะถูกเป็นเป้าหมายทันทีนะครับผมแล้วก็จอยเนี่ยทำ damage ได้ด้วยแล้วก็อึดประมาณนึงเพราะว่านำ status พื้นฐานของเบลล่าเนี่ยไปใช้ถึง 80% เลยนะครับแล้วก็อยู่ได้ค่อนข้างนานมากๆทำให้เบลล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในแท้งสามัญประจำบ้านของใครหลายคนที่ใช้เลยค่อนข้างเก่งแต่ว่าต้องใช้ของกับเลเวลให้กับน้องหน่อยเพราะว่าเบลล่าในช่วงต้นเกมเนี่ยบอกตรงๆว่าทั้งหุ่นและตัวน้องเองเนี่ยจะบางมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆมีศิลปะวัตถุนะครับที่ใส่เป็นสาย summon ให้กับเจ้าตัวเบลล่าเนี่ยเบลล่าจะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีขึ้นยืนได้นานขึ้นเลือดก็จะถูกฟื้นฟูจากศิลปะวัตถุทำให้ตัวของเบลล่าแล้วก็ตัวของหุ่นของเบลล่าเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับข้อเสียเดียวของเบลล่าเลยที่ผมมองออกนะครับด้วยความที่ว่าตัวเบลล่ามันค่อนข้างครบเครื่องแล้วก็ส่งหุ่นไปล่อเป้าได้ดีขนาดนี้นะครับผมตัวค่า ultimate ของเบลล่าเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะมากๆจึงทำให้เบลล่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานในทุกทีมเช่นตัวละครที่มีค่า cost สูงๆในทีมอย่างตัว damage อย่างแวนนะครับแวนเนี่ยจะมีค่า cost หรือว่าค่า ultimate การใช้ท่า AOE ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6 แต้มด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเบลล่าเนี่ยต้องใช้ถึง 5 แต้มเนี่ยมันจะไปเป็นการแย่งค่า cost ของตัว damage ในทีม หรือว่าเป็นการแย่งค่า cost ของตัว support ในทีมทำให้การใช้ skill เนี่ยค่อนข้างไม่ราบรื่นนะครับเพราะว่าทั้งตัว damage แล้วก็ตัวของเบลล่าเองเนี่ยมันแย่งค่า cost กันนะครับเพื่อนๆก็ลองจัดทีมดูถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัว damage อย่างผมเนี่ยใช้ลาเมียลาเมียจะใช้ค่า cost อยู่ที่ 4 นะครับตัวของเบลล่าเองเนี่ยก็สามารถที่จะพอใช้งานได้บ้างเพราะว่าตัว damage ของผมมันใช้ค่า cost ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัว damage ของผมมันเป็นแวนหรือว่าเป็นตัวไหนที่ใช้ค่า cost ถึง 5 ถึง 6 เป็นต้นไปเนี่ยผมอาจจะโยกเบลล่าไปใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉินอย่างเดียวแล้วอาจจะเอา tank cost 3มาใช้แทนเพื่อให้ balance แล้วก็ปรับสมดุลค่า cost ในทีมให้ใช้กันได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันสำหรับใครก็ตามที่อยากจะนำเบลล่าไปลงในทีมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการบริหารค่า cost นะครับ แล้วสามารถนำเบลล่าไปลงในทีมได้ ผมบอกเลยว่าเบลล่าเป็นหนึ่งในแท้งที่ผมใช้แล้วรับรองได้ว่าเป็นแท้งที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ top tier เลยก็ว่าได้สำหรับแท้งอย่างน้องเบลล่านะครับมาถึง tank SSR ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับสลับกับเบลล่าเลยนั่นก็คือธีโอฟานนั่นเองนะครับธีโอฟานเนี่ยจะเป็นสายระยะประชิด damage กายภาพนะครับเป็นควบคุมย้ายเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดู skill ของธีโอฟานคร่าวๆครับว่าธีโอฟานเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูที่พรสวรรค์กันก่อนเลยนะครับปราการสองพักนะครับ ธีโอฟานทำการบันทึก damage ที่ได้รับทั้งหมดลงบนโล่สีดำนะครับสูงสุด 30% ของ HP สูงสุด หลังจากใช้ ultimate แล้วเนี่ยทีโอฟานก็จะได้รับโล่เท่ากับ 50%ของค่าที่บันทึกไว้เป็นระยะเวลา 20 วินาที แล้วจากนั้นเนี่ยการบันทึก damage จะถูกชะล้างนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับก็คือพรสวรรค์ตัวนี้จะเป็นการบันทึก damage ลงบนโล่สีดำของทีโอฟานสูงสุด 30% ของเลือดนะครับแล้วหลังจากที่เรากดใช้ ultimate ของทีโอฟานเนี่ยทีโอฟานก็จะได้รับโล่เท่ากับ 50% ของค่าที่เราบันทึกไว้ในก่อนหน้านี้ 20 วินาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่าที่บันทึกไว้จะถูก reset นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น skill พิเศษนะครับคลื่นสะเทือนวิญญาณนะครับ จะทำงานทุกๆการโจมตีปกติ 4 ครั้งนะครับ โดยจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ 30% ของ HP ที่เสียไปด้วยพลัง heal แห่งโล่ขาวนะครับ อันนี้ก็ตี 4 ครั้งฟื้นฟูเลือด HP 30% เท่ากับเลือดที่ทีโอฟานเสียไป อันนี้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับมาถึง ultimate นะครับ ultimate ของทีโอฟานก้าวกระโดดแห่งศรัทธานะครับ ใช้ค่า cost หรือ ultimate แค่ 3 เท่านั้น เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่เลือกนะครับ สร้าง damage กายภาพ 525%แก่ศัตรูรอบตัวทีโอฟาน หลังจากนั้นจะทำการไล่แล้วก็มอบโล่ให้กับพันธมิตรเป็นระยะเวลา 10 วินาที โดยศัตรูโดยรอบเนี่ยก็จะถูกยั่วยุและลด damage กายภาพที่ได้รับลงปานกลางนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นความเก่งของทีโอฟานอย่างหนึ่งเลยนะครับทีโอฟานเนี่ยจะกระโดดไปยังตำแหน่งที่เลือกสร้าง damage กายภาพตุ้มหนึ่งก่อนแก่ศัตรูโดยรอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นทีโอฟานจะยืนกลางโล่ร่ายอยู่แบบนั้นคือจะไม่ตีแล้วนะครับก็เขาก็จะกางโล่ปักไว้แล้วร่ายเลย แล้วก็ระหว่างที่ร่ายเนี่ยเขาจะมอบโล่ให้กับพันธมิตรเป็นระยะเวลา 10 วินาที แล้วศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยก็จะถูกยั่วยุด้วยคือทุกตัวเนี่ยจะไปตีเขาทั้งหมดเลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะลด damage กายภาพที่ได้รับลงปานกลางด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของทีโอฟานเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ใช้บ่อยสำหรับผมเหมือนกันถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตัวค่า cost หรือว่าค่า ultimate ของทีโอฟานเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับทีโอฟานเนี่ยสามารถจ่าย ultimate ได้บ่อยมากๆ สามารถกระโดดเข้าไปยั่วยุให้เพื่อนได้บ่อย สร้าง damage กายภาพได้บ่อย แต่ข้อเสียเลยของทีโอฟานที่ผมพอจะมองออกคือทีโอฟานลด damage กายภาพอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดว่าทีโอฟานไปเจอพวกตัวสายเวททีโอฟานจะบางกรอบพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยลด damage กายภาพลงปานกลางจริง ถ้าเจอตัวกายภาพทีโอฟานจะเก่งมากนะครับ แต่ในส่วนของพรสวรรค์เนี่ยพรสวรรค์มันจะได้รับโล่ซึ่งโอเคอยู่แหละ ก็ช่วยทำให้อึดขึ้น แล้วก็ฟื้นฟู HP จาก HP ที่เสียไปก็ถือว่าดี แต่ทีโอฟานเนี่ยไม่มีการ damage เวท จะมีแต่การ damage กายภาพจาก ultimate นะครับ นั่นจึงทำให้ทีโอฟานเนี่ยอาจจะแพ้ monster หรือว่าแพ้สายเวทนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งนั้นเนี่ยมีนักเวทที่ไล่ skill ลงมาใส่ทีโอฟานและทีโอฟานไปยั่วยุไว้เนี่ยทีโอฟานอาจจะล้มเป็นผักได้เลยนะครับ แต่เอาจริงๆ จากที่ผมลองใช้มาก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับทีโอฟานถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่ง spam ulti ได้บ่อย ยั่วยุได้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะออกไปตั้งโล่เฉยๆทำ damage แค่ทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากร่ายโล่ให้เพื่อน แต่นั่นแหละคือข้อดีของเขานะครับสแปมได้บ่อยเนี่ยทำให้เพื่อนๆได้รับโล่ด้วย แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยอึดขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ฟื้นเลือดด้วย แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยสามารถได้รับโล่เพิ่มด้วยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการหาแท้งสายประหยัด cost อยาก spam ulti ได้บ่อยๆนะครับทีโอฟานก็เป็นหนึ่งในแท้งที่เพื่อนๆเลือกมาใช้งานได้ตามสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์การอธิบาย skill tank ทั้ง 5 ตัวละคร SSR ใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ถึงเวลาที่ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนอาจจะอยากได้แท้งแบบไหน อาจจะเหมาะกับแท้งแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แท้งครอบจักรวาลเก่งที่สุดในบรรดาแท้งใน patch ปัจจุบันทำ damage ได้ stun ได้นะฮะ heal ตัวเองก็ได้ด้วยนะครับผมยืนนานยืนจนเพื่อนตายเจ้าตัวยังยืนอยู่เลยนะครับอามี่ร่างล้ำโลกเหมาะกับคุณ แต่ <laughs> อามี่ร่างล้ำโลกมันไม่สามารถจะหาได้ในกรณีเดียวกับเซตในสาย support นั่นแหละนะมันเป็นตัวบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ปั้นเลยไม่ต้องคิดมากนะครับน้องคุ้มค่าแล้วเก่งไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดีนะครับผมจะแนะนำเบลล่านะครับเบลล่าจะเป็นแท้งแจกที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใช้แท้งตัวไหนดี ใช้ตัวนั้นก็ไม่เข้ามือใช้ตัวนี้ก็ไม่อึดนะครับเบลล่าเป็นหนึ่งในแท้งแจกที่ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้วันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ในอนาคตแน่นอนนะครับถ้ายังเปิดไม่ได้พอทำ quest ครบ 7 วันเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถได้รับเบลล่าไปครอบครองแล้วก็นำไปปั้นได้เลย แต่ว่าเบลล่าจะไม่เหมาะกับคนที่เล่นตัว damage ที่มีการใช้ค่า ultimate cost สูง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ตัว damage อย่างแวนหรือเซเซีย หรือตัวอะไรก็ตามที่ใช้ ultimate สูงๆแบบ cost 5 cost 6เป็นต้นไปนะครับเบลล่าเนี่ยจะใช้งานในทีมของเพื่อนๆค่อนข้างยาก ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เอาลงมายืนแท้งเฉยๆ ไม่ต้องปล่อย ulti ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้เบลล่าให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย ผมมองว่าการที่เบลล่าได้ออก ultimate เอาจอยลงไปช่วยแท้งเนี่ย มันคือหนึ่งในสิ่งที่เบลล่าควรจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบลล่าลงไปแย่งค่า cost กับตัว damage อ่ะอาจจะไม่แนะนำเบลล่าเข้าไปอยู่ในทีม เลือกใช้ตามสถานการณ์ตามบางด่านน่าจะดีที่สุดสำหรับตัวเบลล่า ส่วนใครที่อยากได้แท้งเฉพาะทางนะครับ อาจจะไม่ต้องอึดมากเคลื่อนย้ายได้มี heal ให้เพื่อนมีลด damage ให้เพื่อนไปอิกดาซิลนะครับเป็นหนึ่งในแท้งเดียวที่สามารถพาเพื่อนไปที่ไหนก็ได้ตามที่ตัวเองอยากจะไปนะครับแล้วก็สร้างถ้ำให้เพื่อนลด damage ให้เพื่อนแล้วก็ heal ให้เพื่อนได้คล้ายๆกับไอโอนาเลยแต่ไอโอนาเนี่ยจะเป็นการ warp แล้วพาเพื่อนไปแล้วสร้างโล่แต่อันนี้คือจะเป็นการพาเดินไปสร้างถ้ำแล้วก็ทำให้ heal แล้วลด damage ได้แต่ว่าข้อเสียของอิดาซิลเลยคืออิดาซิลจะเป็นแทงที่บางนะครับจะไม่มี skill ลด damage จะไม่มีโล่จะไม่มีอะไรเลยนอกจาก heal แล้วก็พาเพื่อนหนีประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวอิดาซิลก็เป็นหนึ่งใน tank flex ละกันที่เอาไว้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ เอาไว้โยกหลบได้ในกรณีที่ไม่มีไอโอนานะครับอิดาซิลก็อาจจะตอบโจทย์ในส่วนของการช่วยเหลือเพื่อนๆในทีมนั่นเองครับผมส่วนใครที่อยากจะได้แท้งแบบ cost ต่ำนะครับผมสแปมได้บ่อยๆเนี่ยผมแนะนำฟรีดิสกับเทลฟานนะครับเทลฟานกับฟรีดิสเนี่ยจริงๆแล้วความสามารถแตกต่างกันนะฟรีดิสเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นโล่เน้นลด damage อะไรก็โล่พรสวรรค์ก็โล่ลด damage ulti ก็โล่ลด damage นะครับ skill พิเศษก็เป็นโล่เช่นกันนะครับส่วนเทียวฟานเนี่ยจะเป็นการกระโดดไปยั่วยุควบคุมนะครับแจกลด damage ให้เพื่อน แล้วก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองเวลาเลือดเสียไปอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ผสมผสมกันไป แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อดีของฟรีดิสและเทลฟานเลยคือฟรีดิสและเทลฟานเป็น 2 แท้ง ที่สามารถ spam ultimate ได้บ่อยกว่าทุกตัวนะครับอิกดราซิลกับอาร์มี่ล้ำโลกเนี่ยใช้ค่า cost อยู่ที่ 4 นะครับเบลล่าใช้มากสุดเลยอยู่ที่ 5 ส่วนฟรีดิสกับเทียวฟานเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัว damage หรือว่าตัว assassin หรือว่าตัวไหนก็ตามที่ใช้ค่า cost เยอะอยู่แล้วเนี่ยสองแท้งเนี้ยอาจจะตอบโจทย์กว่าตัวอื่น เพราะว่า 2 แท้งเนี้ยสามารถ spam skill ได้ค่อนข้างถี่มากๆ ใช้ cost เพียงแค่ 3 เท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าเข้าสู่โหมดจันทราโลหิตได้ไวเนี่ยความได้เปรียบของการเล่นเกมนี้มันก็จะมากขึ้นเนาะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในการ spam skill ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยสร้างความได้เปรียบในส่วนของการเข้าโหมดจันทราโลหิตได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไกด์สาย tank SSR ใน patch ปัจจุบันของเกม Silver and Blood เนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอยากจะเสริมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าเรามีแท้งตัวนี้เราจะปั้นดีไหมแท้งตัวนี้มันเก่งจริงหรือไม่จริงนะครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ก็ต้องลองปั้นดูแล้วใช้งานเองดีที่สุด อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ประสบการณ์จากที่เคยได้รับและเคยได้ลองเล่นหลาย ๆ ตัวมา เอาจริงๆแท้งในนี้ผมเคยลองเล่นมาหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งฟรีดิสเองเนี่ยผมเคยได้เล่นจาก ID คุณ JB แล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยได้สัมผัสด้วยตัวเองเลยคืออาร์มี่ร่างล้ำโลกนั่นเองนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามช่างเลื่องลือนะครับผมยังไงตัวร่างบรรพบุรุษร่างล้ำโลกของอาร์มี่บวกกับ skill ที่เราได้อ่านมาบวกกับใครหลาย ๆ คนที่ได้เชิดชูตัวอาร์มี่ตัวนี้ว่าเป็น the best tank อันนี้ก็ไม่มีข้อกังขาอยู่แล้ว ผมจึงพูดได้เต็มปากว่าอาร์มี่ร่างล้ำโลกเนี่ยคือตัวที่ best tier of tank ในปัจจุบันณตอนนี้จริง ๆ นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ใครมีประสบการณ์ใช้งานแท้งในรูปแบบไหนก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูไกด์นี้ต่อไปด้วย เผื่อผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปเพื่อนๆก็จะได้มาช่วยเสริมให้กับผู้เล่นมือใหม่ที่จะเข้ามาหาความรู้ในส่วนของการเลือกแท้งด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lavilus กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเกม Silver and Blood นะครับ ผมมี Discord ช่องนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description กดรับยศห้อง Silver and Blood แล้วเราก็มาพูดคุยกันได้เลย ใครอยากจะมีทีมให้เพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ผมช่วยดูนะครับ สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้กันนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปหรือว่า live stream สด สวัสดีทุกคนเลยนะครับ